โพสเท่ๆแบบเต็มไปด้วยพลังความเร่าร้อนนะครับ โอเคครับ
第一个姿势哈是超级酷帅。
แพทเนี่ยจะจะทำท่าแบบเท่ๆอะไรแบบนี้ผมทำไม่ค่อยเป็นนะครับใช่
แต่ปกติคุณไม่ต้องทำอะไรคุณก็เท่อยู่แล้วนะครับ แต่ครั้งนี้มันต้องเล่าร้อนนะครับ มันต้องเล่าร้อนนะครับ
เราต้องเอาแบบเราต้องแบบ strong สุดๆใช่ไหมแบบเท่แบบอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะ
粉丝们是不是想要那种火热一点的？是吗？是不是？
ได้โอเคโอเค
แต่กล้องพร้อมนะครับ มันต้องเล่าร้อนนะแพท มันต้องเท่ๆแบบเร่าร้อน เออ นะฮะ
ผมเหงื่อตกเยอะขนาดนี้คือร้อนร้อนมากเลย
เอ้ย ถ้าเกิดเหงื่อมันเยอะ
แล้วเราก็ทำท่าเท่ๆไงใช่ไหม
เหงื่อมันเยอะพี่ว่าก็
เออ
ก็ ก็
ฮะ
ถ้ามันเหงื่อมันเยอะมันร้อนก็ขยับนิดๆหน่อยๆก็ได้
เฮ้ยไม่ค่อยได้ยินเลย
大家你们看看这种动作是不是够酷了呢？
มา มาเรามาทำท่าแรกกันนะฮะ
够不够？不够。
เออเออ
คิดท่าอะไรดีนะ
พี่ว่าพี่ว่ามันต้องเป็นจังหวะแบบ จังหวะเหมือนแบบ เอาแจ็คเก็ตลงแล้วก็สะบัดขึ้น พี่ว่าพี่ว่ามันจะดูเท่ๆแบบ
เราเปลี่ยนงานกันดีกว่าพี่
ฮะ มันจะดูแบบ
โอเค
ตากล้องรอหน่อยนะครับรอหน่อยนะครับเดี๋ยวขอบีบแบบนิดนึงเออเออเออคุณคุณถ่ายได้ไหมครับ คุณถ่ายได้ไหมครับ มือจะสั่นไหมครับ ถ้ามือสั่นเดี๋ยวผมเปลี่ยนตากล้องนะครับ โอเคไหมโอเคนะครับ ภาพภาพเพราะว่าภาพนี้คุณจะได้กลับบ้านนะครับ ถ่ายให้ดีนะครับ พร้อม กดได้ครั้งเดียวนะครับ ภาพนี้คุณจะได้กลับบ้านนะครับ คุณต้องถ่ายให้ดี ถ้ามันไกลไปคุณเดินใกล้ได้อีกนะครับ พร้อมหนึ่งสองสามแพทแพทดูหน่อยครับว่าผลงานตากล้องเราเป็นไงครับ
ได้ครับ เราต้องเราต้องเก็บไว้ก่อนเพราะว่าเขาเขาว่ากันว่านะครับ อันนี้คือน่าจะเป็นตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับผมเราต้องใช้ความร้อนและเอ่อความมืด
เออ ให้ความอบอุ่น
ความมืดป่ะครับมันโดนโดนแสงไม่ได้เพราะฉะนั้นเราต้องเก็บไว้ก่อน
เออ เออ
แล้วก็ค่อยค่อยค่อยออกมาดูครับใช่เราต้องรอสักแป๊บนึงนะฮะเดี๋ยวพี่รอแป๊บนึงนะครับ
เออเออเออโอเค เดี๋ยวขอรอดูว่า
เฮ้ยเฮ้ยได้เฮ้ย
พอใจผลงาน เฮ้ย โอ้โหเท่
เดี๋ยวนะเราขอ close up หน่อยนะครับ เรามาแบบ
เท่เท่
อ๋อทุกคนเห็นเลยใช่ไหม เราไม่เห็นเลยนะ
เอ้ย ไม่ธรรมดา ใช้ได้ใช้ได้ตากล้องใช้ได้
โอเค โอเคครับ
อ่ะ รับไปเลย ยืนรอก่อน
ได้ครับ